ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อ เป็นโรคเนี้ยกรดไหลย้อน แพนิคร่วมด้วยเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ควรท้องว่างนะครับผมนะ คือบางคลิปผมอาจจะพูดรวมๆไปแล้วแต่ EP นี้เอาแบบว่าเรื่องนี้โดยดีกว่าเรื่องเดียวดีกว่าเพราะบางทีบางคนอาจจะได้หาง่ายๆตามหัวข้อเนาะ คือทำไมผมบอกว่าไม่ควรปล่อยให้ท้องว่าง พอเวลาท้องว่างเนี่ยตอนที่ผมเป็นนะผมสังเกตเลย ท้องว่างปุ๊บเนี่ยลมจะตีขึ้นเยอะ แล้วก็แบบว่าจะแสบท้องบ้างถ้าเกิดแบบว่า ถ้าคนแบบว่ามีแผลในกระเพาะด้วยเนาะก็จะมีอาการแสบบ้างหรือว่าเจ็บท้องด้วยนะครับผม คือ ท้องว่างผมสังเกตเลยว่า คือแบบลมเหมือนจะตีขึ้นมาตลอดมันจะแน่นหน้าอกแน่นคอตลอด ก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุแบบว่า น้ำย่อยเราออกมาแล้วก็ประกอบกับลมหรือเปล่านะลมมันมีแน่นอนเนาะน้ำย่อยเราออกมาแล้วมันแบบมันไม่มีอะไรย่อย เพราะว่าโรคเราที่เราเป็นเนี่ยน้ำย่อยมันจะออกแบบว่าผิดปกติมันออกไม่เป็นเวลามันเป็นเพราะว่า พฤติกรรมที่เราทำมาแต่ก่อนกินไม่เป็นเวลากินนอนกินอะไรนี่แหละพอน้ำย่อยมันออกมามั่วซั่วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นโรคนี้เนาะ มันออกมาตลอดเวลาสังเกตเลยครับผมว่าเดี๋ยวก็แน่นเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวมันมีอาการว่าหิวบ่อยกินไม่เคยอิ่มบางคนเป็นอย่างนี้บางคนกินไม่ได้อย่างเงี้ยบางคนแน่นตลอดเวลานะครับผมแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่อยากให้ท้องว่างครับผมพอท้องว่างแล้วจะทำให้อาการต่างๆเนี่ย มันแสดงได้มากขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดเราท้องไม่ว่างเนี่ยมันก็เหมือนแบบกระเพาะเรามันไม่ได้สัมผัสแบบว่าน้ำย่อยโดยตรงนะครับผมมันยังมีอาหารมันยังมีอะไรลงไปอยู่เนาะ เรื่องกินนะครับผมคือผมก็บอกแล้วเนาะส่วนตัวผมแบ่งเป็น4มื้อถึง5มื้อนะครับผมคือเป็นโรคนี้ต้องทำใจในเรื่องนึงนะครับผมว่าแบ่งกินดีที่สุดเพราะว่าบางทีเรากินเช้าถ้าเกิดเรากิน3คาบเนาะเรากินเช้าแบบ7โมงเงี้ยน้ำย่อยออกแล้วต้องกินละถ้าปล่อยเลยเวลาไปทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันจะแน่นมากมัน จะมีอาการที่ผิดปกติไปเลยเนาะ ถ้าเกิดเรากินอย่างเงี้ยสมมุตินะ7โมงอ่ะกินไปปั๊บกินได้ไม่เยอะหรอกแน่นละกว่าจะไปเที่ยงอ่ะ ใครเคยมีอาการแบบว่า9โมงกว่า10โมงเนี่ยเอาละ เริ่มอยู่ดีเริ่มแน่นอยู่ดีอาการนู่นอาการนี่มาละ เนี่ย เพราะว่าระหว่างมื้อเราอ่ะมันเว้นมากเกินไปครับผมเนาะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะ เพื่อนๆต้องสังเกตตัวเองนะครับผม ผมมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะหลายๆคนที่ปรึกษากันก็มีปัญหาเรื่องนี้ผมก็แนะนำให้ ลองกิน4มื้อดูลองกิน5มื้อดูหรือว่าลองหาอาหารว่างทานแบบว่าระหว่างมื้อดูเพราะอะไรถึงทานอาหารว่างระหว่างมื้อก็เพราะแบบนี้แหละคือมันเว้นช่วงมากเกินไปแล้วน้ำย่อยเราออกมามันยังไม่ปกติครับผมช่วงที่รักษาอยู่ไม่ปกติวัน2วันแน่นอนนะครับผมเดือนนึงก็ไม่ใช่นะครับผม นะที่ตัวผมเองก็โอ้เป็นปีเนาะ ที่มันกว่าจะแบบรู้เรื่องรู้ราวกันว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะเนาะ ท้องว่างเนี่ย ก็ข้อเสียมันก็เยอะเนาะทำให้มีอาการบ้างทำให้ แบบว่า ยังไงอะแสบท้องบ้างอะไรบ้างคือมันไม่มีอาหารย่อยเนาะแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ระหว่างมื้อเนี่ยจะกินอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวเสริมเข้าไปด้วยเลยดีกว่า ช่วงนั้นผมจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมกล้วยน้ำว้าหิวเมื่อไหร่ก็กินไปผมกินไปเลยวันหนึ่งก็2 3 4ลูกผมไม่สนใจว่าใครจะบอกกินเยอะแล้วมีสารนู้นสารนี้กินเยอะแล้ว ตรวจนู่นตรวจนี่จะเป็นอะไรปล่อยมันเลยปล่อยมันไปเลยครับผม กินไม่ได้นะคือตายครับผมถ้ายังกินได้อยู่ชีวิตก็มีความหวังครับผมผมคิดแบบนี้ผมไม่ได้คิดว่ากินแล้วต้องมานั่งตรวจเจอค่านู้นค่านี้อันนี้วิตกเกินไปนะครับผมกล้วยน้ำว้าสุกนะครับผมอย่าลืมเนาะกล้วยน้ำว้าสุกก็กินระหว่างมื้อได้หรือบางคน มีเวลาก็ ต้มไว้กล้วยดิบครับผมเอาไปต้มต้มให้มันสุกนะ ก็เอามากินระหว่างมื้อได้เรื่องนี้ก็เหมือนเคยบอกไปแล้วครับผมแต่อันนี้มันเน้นเผื่อแบบว่าบางคนนึกไม่ออกเผื่อแบบบางคนไม่กินกล้วยสุกก็มีนะผมเข้าใจนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนเกลียดกล้วยสุกมาเป็นโรคเนี้ยต้องกินทุกอย่างเลยในสิ่งที่ตัวเองเกลียดโจ๊กเจอเกลียดหมดเลยอาหารจืดก็เกลียดเหมือนกันแต่มาเป็นโรคเนี้ยช่วงรักษาก็ต้องกินครับผม เนาะระหว่างมื้อไปสังเกตตัวเองนะครับผม กินระหว่างมื้อไม่ให้ท้องว่างดีที่สุด และ ไปถึง จุดที่จะนอน เนี่ย ทำไมก่อนนอนถึงชอบมีอาการกัน เพราะว่าบางคนนะกิน5 โมงกว่าถึง6 โมง เนาะไม่เกิน6 โมงเนี่ยพอเรากินปั๊บเนี่ยบางคนไม่เข้านอนเร็วนะนู่น 4-5 ทุ่ม น้ำย่อยมันจะเริ่มออกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงหลังย่อยเสร็จเพราะมื้อเย็นเรากินน้อยอยู่แล้วแน่นอนเราต้องกินของแบบอ่อนๆนะมันก็ยิ่งย่อยเร็ว มันยิ่งหิวไวน้ำย่อยก็ยิ่งออกอีก เราควรจะนอนไม่เกิน3 ทุ่มนะครับเพราะถ้าเลยนั้นปั๊บพอน้ำย่อยออกปุ๊บเอาละมีอาการละนู่นนี่นั่นมาต้องทำให้เรามาตื่นกลางดึกอีกที่เราตื่นกลางดึกอะเพราะน้ำย่อยมันออกมานะแล้วมันก็ไหลขึ้นตีแล้วลมมันก็พัดพาขึ้นมาทำให้แบบว่าสะดุ้งจุกคอหายใจไม่ออกตรงนี้มีส่วนนะครับผม ก็ไม่ได้ แบบว่า วิจัยหรืออะไรนะคือผมเจอกับตัวเองนะที่ผมพูดเนี่ยผมเจอกับตัวเองผมสังเกตแล้วผมก็เจอกับตัวเองว่าอ๋อถ้าเรานอนแบบว่า เว้นช่วงจากอาหารเย็นมากเกินไปคือเวลาน้ำย่อยออกปั๊บเนี่ย เต็มที่เราจะกินได้แค่น้ำเปล่าไม่เย็นนะใช่ไหมผมบอกบ่อยเนาะน้ำเปล่าไม่เย็นผมก็จะจิบๆค่อยๆจิบๆไปแต่น้ำย่อยมันก็ยังออกอยู่แต่มันก็ยัง ชะล้างให้เบาบางลงได้บ้างแต่คนที่ไม่ค่อยกินน้ำเลยเนี่ย ไม่ควรนอนดึกนะครับผม ถ้าเกิดจะนอนดึกแบบนั้นน่ะ ควรจะแบ่งมื้อหรือว่าอย่างที่ผมบอกหากล้วยน้ำว้าหรือกล้วยดิบต้มอะไรไว้แบบให้มันกินได้อะประมาณสัก2 ทุ่มค่อยกินถ้ากะจะนอนสัก4 ทุ่มเงี้ยเพราะ2 ชั่วโมงยังไงก็ย่อยได้แล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องไปเครียดถึงขนาดแบบว่าฉันต้องกินเวลานี้เป๊ะๆๆให้มากำหนดว่า ไม่ควรให้ท้องว่างทิ้งระยะห่างเกินไปมากดีกว่าตรงนั้นนะครับผมจะได้ไม่เป็นปัญหาตอนนอนด้วยและปัญหาระหว่างวันนะที่มันเกิดอ่ะบางทีมันแน่นอาการที่แน่นมาเนี่ยเพราะว่าลมกดมันออกมาแล้วมันไม่ใช่อาการอะไรนะครับผม มันต้องการอะไรย่อยนะครับผมกระเพาะ ไปสังเกตดูแล้วไปลองหาอะไรทานดูเหมือนที่ผมว่านะบางคนมีเวลาทานโจ๊กทานอะไรก็เว้นช่วงไปเลยคนไหนที่อยู่บ้านรักษาตัวเองก็เว้นช่วงไป 4 5 6 มื้อกินไปเลยครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ย่อย มีอะไรในท้องย่อยอ่ะดีสุดแล้วครับผมมันไม่อืดมันก็อืดเหมือนเดิมนั่นแหละอืดเหมือนที่เราเป็นอยู่แหละอย่าไปคิดมากแต่ไม่ควรให้ท้องว่างแบบนี้ผมว่าน่าจะอาการดีขึ้นเร็วเพราะว่าผมกว่าจะจับจุดตรงนั้นได้ก็ เนาะใช้เวลาเป็นปี ตรงนี้ก็มาบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆบางอย่างอาจจะใช้ได้กับบางคนหรือบางคนก็อาจจะแบบว่า อาการดีขึ้นพอประมาณนึงอาจจะกินแค่4มื้อหรือกินแค่3มื้อก็เขาอยู่ได้แล้วก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดคนเป็นหนักๆช่วงระหว่างมื้อเนี่ยชอบแสบท้องหรือชอบหิวควรจะแบ่งกินแบบนี้นะครับผม เพื่อ ลดอาการ นะครับผมเพราะกินเข้าไปแล้วเนี่ยคือว่ามีอะไรย่อยปั๊บมันจะรู้สึกดีเลยไปสังเกตได้เลยพอกินอะไรเข้าไปปั๊บมันจะรู้สึกแบบ เต็มที่มันก็ไม่ได้แน่นไม่อะไรมากมาย เหมือนผมอะกินลงไปปุ๊บเหมือนมันมีอะไรย่อยปั๊บลมอยู่ดีหายไปเลยอยู่ในกระเพาะอย่างเงี้ย เหมือนมันต้องการอะไรย่อยครับผมเนาะก็เป็นเรื่องแปลกๆอะสำหรับโลกเนี้ยมีอะไรอีกมากมายครับผมสำหรับโลกนี้แบบพูดไม่จบจริงๆแบบว่ามันหลากหลายจริงๆแต่ผมก็จะค่อยๆพูดแล้วก็ แบบเฉลี่ยลงไปแล้วกันครับผมถ้าไปเจอคำถามหรือเจอปัญหาไหนที่ผมนึกออกอ๋ออันนี้สำคัญน่าจะเอามาเล่าบอกพี่ๆเพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางที่ดีเผื่อแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะผมก็จะเอามาเล่าเอามาบอกกล่าวสู่กันฟังนะครับผม แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมก็บอกแล้วต้องเป็นจากประสบการณ์ตรงจากของผมเองที่เจอมาแล้วผมแก้ไขเองแบบไหนยังไงแล้วก็แนะนำคนอื่นไปคนอื่นเขาก็แนะนำมาผมไม่เคย ให้โลกหมุนรอบตัวเองคนเดียวนะผมไม่ได้แบบนั้นนะใครแนะนำอะไรผมมามีวิธีต่างๆมา ผมก็ฟังแล้วเอาไปถามคนอื่นต่อถามตัวคนที่เขาแนะนำมาต่อถ้ามันใช้ได้ดีผมก็เอามาพูดต่อนะครับผมบางอย่างบางจุดแต่อันไหนที่ผมแบบว่าเจอเองผมก็จะพูดว่าผมเจอเองเลยอันไหนแบบ แนะนำคนอื่นไปแล้วเขาไปทำแล้วมันดีขึ้นผมก็จะบอกว่าแนะนำเขาไปเนาะส่วนมากผมจะพูดแบบนี้ ผมจะไม่แบบว่ามายืนการคนเดียวเลยว่าต้องทำแบบผมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อะคือทุกอย่างต้องเปิดกว้างครับผมเมื่อแบบอะไรที่ดีผมก็จะเอามาพูดนะครับผมเพราะว่าส่วนมากผมก็จะคุกคีกับคนที่ เข้ามาปรึกษาและเขากำลังรักษาอยู่ถามกันบ้างนู่นนี่เป็นไงบ้างครับพี่อย่างนั้นนี่ผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยว่า แตกต่างจากเราเมื่อก่อนไหมอะไรแบบเนี้ยหลายๆเรื่องหลายๆอะไรเนาะครับนะ คือทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไว้ EP หน้ามีอะไร มีสาระน่ารู้หรือยังไงแบบเกี่ยวกับโรคนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังต่อครับผม ก่อนไปก็อย่าลืมนะครับผมก็จะเน้นว่าควบคุมอาหารปรับพฤติกรรม ออกกำลังกายนิดหน่อยปรับความคิดนะครับผมไม่ทำตัวให้เครียดเคร่งครัดแต่เราไม่เคร่งเครียดนะครับผมเนาะเราจะไม่เคร่งเครียดเด็ดขาดเครียดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับผมเนาะ สิ่งที่สำคัญสำคัญเลยมี2อย่างแค่นั้นแหละ อาหารที่เข้าปาก อารมณ์ที่เราคิดสมองที่เราคิด มีแค่นี้แหละ หลักๆเลยนะอย่างอื่นก็แบบมีว่า มาอย่างอื่นก็ปะปายครับผม ช่วยลดละอาการร่วมด้วยไปได้แต่หลักๆคือจะดีขึ้นหรือจะหายไม่หายเนี่ยจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่อาหารและก็ความคิดนะครับผม2อย่างนี้หลักๆเลยไปสังเกตได้เลย นะครับ หนีไม่ได้แน่นอนผมฟันธง อันนี้ฟันธงเลยแบบว่ามี2ประเด็นนี้แน่นอนนะครับผมที่หลักๆจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นจะหายหรือไม่หายอันอื่นมันแค่ส่วนประกอบ อาจจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกแต่อาหารกับความคิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยจาก 100% ผมก็ ให้อาหารไปเลยสัก70ความคิดอีกสัก25เหลืออีก 5% อาจจะเป็น ส่วนที่เหลืออาจจะเป็นออกกำลังกาย นวดบ้าง แบบกินแล้วไม่นอนบ้างอะไรแบบเหมือนปรับพฤติกรรมแค่นั้นคือมันเป็นยิบย่อยครับผมแต่จริงๆแล้วคือหลักๆของเราอาหารที่เข้าปากมันเป็นโรคเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับกระเพาะนะครับผมเกี่ยวกับลำไส้อะอะไรที่มันไม่ทำร้ายข้างในเราอะเรากินลงไปอะยังไงมันก็ต้องไปช่วยฟื้นฟูเพราะร่างกายเรามีความสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของธรรมชาตินะครับผมอย่าไปเคร่งเครียดมัน แค่เราแบบกินอาหารให้ถูกไปถูกกับตัวเองนะต้องสังเกตกับตัวเองด้วยนะ บางอย่างผมก็พูดไปแล้วนะคนอื่นกินได้เราอาจจะกินไม่ได้ตรงนี้ต้องดูดีๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ไว้ว่ากันแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเอาไว้เล่า EP อื่นบ้างเดี๋ยวจะยาวไปนี่ก็10กว่านาทีแล้วนะครับครับวันนี้สวัสดีครับผม